สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจนะครับ เช้าวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตำรวจสภ.เมืองสมุทรปราการได้มีการควบคุมตัวนายมงคลสันติเมธากุลหรือว่าเยลสมาชิกกลุ่มการ์ดราษฎรซึ่งตกเป็นผู้ต้องหาคดีแจ้งความเท็จแล้วก็หลบหนีราชการทหารนำตัวส่งฟ้องที่ศาลทหารกรุงเทพหลังจากที่นายมงคลนั้นถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองสมุทรปราการและก็สภ.ลำสนธิจังหวัดลพบุรีจับกุมได้เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระหว่างที่หลบหนีไปซ่อนตัวในพื้นที่ของจังหวัดลพบุรี หลังจากที่ถูกควบคุมตัวเนี่ยนายมงคลได้ถูกนำตัวไปยังสภ.เมืองสมุทรปราการเพื่อเข้าสู่กระบวนการสอบสวนโดยมีทนายความเข้าร่วมฟังด้วยสองคนแต่ตำรวจไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนติดตามสังเกตการสอบสวนเนื่องจากว่านายมงคลขอให้เป็นการ สอบสวนส่วนตัวเนี่ยนะครับ โดยตำรวจคัดค้านการประกันตัวของนายมงคลเนื่องจากว่ามีคดีหลบหนีราชการทหารอีกคดีหนึ่ง ส่วนที่ วันนี้เนี่ยนะครับก็มีการประสานทหารพระธรรมนูญนำตัวส่งฟ้องที่ศาลทหารกรุงเทพ สำหรับบรรยากาศ หน้าศาลทหารในวันนี้ก็ไม่มีการ์ดราษฎรหรือว่ากลุ่มผู้ชุมนุมรวมถึงแกนนำม็อบเนี่ยนะครับ มาให้กำลังใจนายมงคลแต่อย่างใดซึ่งแตกต่างจากครั้งอื่นๆเมื่อมีการ์ดราษฎรหรือว่าผู้ร่วมชุมนุมถูกดำเนินคดีก็มักจะมีสมาชิกมาคอยให้กำลังใจมีเพื่อนการ์ดมาคอยให้กำลังใจบางครั้งถึงกับมีแกนนำนั้นเนี่ยนะครับปลุกระดมเพื่อที่จะให้คนนั้นมาให้กำลังใจด้วยนะครับแต่ว่าวันนี้ปรากฏว่า นาย มงคลนั้นเนี่ยนะครับ ก็ มาอย่างโดดเดี่ยวนะครับไม่มีใคร มาให้กำลังใจแต่อย่างใดก็ เป็นเรื่องที่น่าอนาถนะครับหลังจากที่ก่อเหตุ สุดท้ายก็จบที่คุกนะครับแล้วก็จบแบบ โดดเดี่ยว ไม่มีคนมาให้กำลังใจไม่มีเพื่อนมาให้กำลังใจไม่เหมือนกับตอนที่ไปร่วมการชุมนุมก็เหมือนจะมี พรรคมีพวกมีเพื่อนนะครับ รวมถึงบนโลกออนไลน์ก็มีคนที่คอยเชียร์ ให้กระทำการต่างๆเนี่ยนะครับอย่างสนุกสนานแต่เวลาที่ต้องรับโทษนั้น ก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นครับ ต้องรับโทษแบบโดดเดี่ยวเดียวดายนะครับต้องต่อสู้เพียงคนเดียว ก็เป็นบทเรียนให้กับหลายๆคนนะครับว่าคิดกระทำการสิ่งใดก็ตามนั้นต้องไตร่ตรองให้ดีว่าสิ่งที่ทำลงไปนั้นจะส่งผลกระทบต่ออนาคตของตัวเองอย่างไรเพราะว่าท้ายที่สุดเนี่ยการกระทำในวันนี้ย่อมส่งผลในวันหน้าไม่ช้าก็เร็วผมยังเชื่อนะครับว่า การทำดีนั้นย่อมส่งผลดีต่อชีวิตของตัวเองและก็คนรอบข้าง การกระทำใดก็ตามที่เป็นสิ่งไม่ดี เป็นสิ่งชั่ว ท้ายที่สุดก็ส่งผลต่อตัวเอง และส่งผลต่อคนรอบข้าง เช่นเดียวกันครับ